เยจะโคตวังโคตมิธัมเมชาเนยยาสี ดูก่อนโคตมีอันหนึ่งเธอพึงรู้ธรรมเหล่าใดว่าอิเมธัมมาวิราคายสังวัตตันติโนสราคายะ ธรรมเหล่านี้เป็นไปเพื่อความคลายกำหนัดไม่เป็นไปเพื่อความกำหนัด วิสัญโยคายสังวัตตันติโนสัญโยคายะเป็นไปเพื่อความพรากไม่เป็นไปเพื่อความประกอบไว้ อาปัจจยายสังวัตตันติโนอาจยายะเป็นไปเพื่อความไม่สะสมไม่เป็นไปเพื่อความสะสม อาปิจตายสังวัตตันติโนมหิจตายะเป็นไปเพื่อความมากน้อยไม่เป็นไปเพื่อความมากมาก สันตุติยาสังวัตตันติโนอสันตุติยาเป็นไปเพื่อความสันโดษไม่เป็นไปเพื่อความไม่สันโดษปวิเวกายสังวัตตันติโนสังคณิกายาเป็นไปเพื่อความสงัดไม่เป็นไปเพื่อความคลุกคลีด้วยหมู่คณะ เวริยารัมภายสังวัตตันติโนโกสัจจายาเป็นไปเพื่อปรารภความเพียรไม่เป็นไปเพื่อความเกียจคร้านสุภรตายสังวัตตันติโนทุภรตายา เป็นไปเพื่อความเป็นคนเลี้ยงง่ายไม่เป็นไปเพื่อความเป็นคนเลี้ยงยากเอกังเสนะโคตมิทารยาสิ โคตมีท่านจงทรงจำไว้โดยส่วนเดียวเอโสธัมโมเอโสวินโยเอตังสัตตุสาสนันติว่านั่นเป็นธรรมนั่นเป็นวินัยนั่นเป็นคำสอนของพระศาสดาดังนี้เยจะโคตวังอุปาลิธัมเมชาเนยาสิ ดูก่อนอุบาลีอันหนึ่งเธอพึงรู้ธ ธรรมเหล่าใดว่า อิเม ธัมมา เอกันตนิพพิทายา ธรรมเหล่านี้เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายอย่างที่สุด วิรากายา เพื่อคลายกำหนัด นิโรธายา เพื่อความดับ อุปสมายา เพื่อสงบระงับ อภิญญายา เพื่อความรู้ยิ่ง สัมโพธายา เพื่อตรัสรู้ นิพพานายะ สังวัตตันตีติ เพื่อพระนิพพาน เอกังเสนะ อุปาลิธาเรยยาสิ อุบาลี เธอพึงทรงจำธรรมเหล่านั้นไว้ให้ดีว่า เอโส ธัมโม เอโส วินโย เอตัง สาธุ สาสนันติ นี้เป็นธรรม นี้เป็นวินัย นี้เป็นคำสอนของพระศาสดา ดังนี้
นี่ตรัสแก่สองท่านด้วยกันนะ หน้าซ้ายมือนั้นตรัสแก่นางมหาประชาบดีโคตมีเถรีนะ เป็นแม่เลี้ยงนะ เป็นพระน้านางนะ ที่เลี้ยงดูตั้งแต่เล็กๆ นะ ตั้งแต่ 7 วันนะ เพราะฉะนั้นนางมหาประชาบดีโคตมีนะ ได้เป็นภิกษุณีองค์แรกของโลกนะ ออกบวชเป็นคนแรกนะ พุทธเจ้าก็สอนว่านะ อะไรคือธรรม อะไรคือวินัยนะ อันคำสอนใดก็ตามเป็นไปเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความพรากนะ คำว่าพรากวิสัญโยคายะตัวนั้นนะ แปลว่าคือไม่ยึดเอาไว้ ไม่มัด ไม่ยึดถือเอาไว้อย่างนี้เป็นต้นนะ ไม่ผูกพันไว้อย่างนี้เป็นต้นนะ ทุกเรื่องนะ เป็นไปเพื่อความไม่สะสมกองกิเลส เป็นไปเพื่อความมักน้อยนะ เป็นไปเพื่อความสันโดษ เพื่อความสงัด เพื่อปรารภความเพียร ปวิเวกายะ วิเวกตัวเนี้ยนะ มันหมายถึงพระนิพพานได้ด้วยนะ เพื่อความเป็นคนเลี้ยงง่ายนะ สุภรตายะนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราปฏิบัติอยู่อย่างเนี้ย แปลว่าเราปฏิบัติอยู่ในธรรมในวินัยของพระพุทธเจ้าอยู่อย่างเป็นต้น ส่วนหน้าขวามือตรัสแก่พระอุบาลี ซึ่งเป็นเอตทัคคะทางด้านพระวินัยนะ เป็นนายช่างกัลบกนะ ช่างตัดผมมาก่อนนะ ออกบวช นะสอนพระอุบาลีว่านะธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายนะ เบื่อหน่ายอย่างที่สุดท่านใช้คำว่าอย่างนี้เลยเอกันตนิพพิทายะเนี่ยนะ แปลว่าอะไรคำว่าเบื่อหน่ายไม่ใช่เบื่อโลกอะไรนะเบื่อการที่ต้องเวียนว่ายตายเกิด นะไม่ใช่เบื่ออย่างที่เราเบื่อกันอยู่นะเพื่อความคลายความกำหนัดหรือวิราคายะแปลว่าคลายความยินดีก็ได้ นิโรธายะเพื่อความดับอุปสมายะเพื่อสงบระงับดับอะไรดับกิเลสสงบระงับอะไรสงบระงับกิเลสนะอภิญญายะเพื่อความรู้ยิ่ง นะสัมโพธายะเพื่อตรัสรู้เนี่ยเพื่อพระนิพพานอันนี้คือเป้าหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนานะถ้า การ ดำรงอยู่ของเราเป็นไปเพื่อ7อย่างนี้ชื่อว่า นะเรากำลังปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดานะอันนี้ต้น